อังคารที่1 มีนา 2565 นะครับ 6 โมงเย็น 6 นาทีคุณลุงอุดหนุน500ขอบคุณครับ แล้วก็ถ่ายนะครับลุงขอถ่ายหน่อยคิดถึงเหรียญนี้มาก เหรียญเนี้ยแม่งสุดยอด คือ บอกได้เลยว่ามันสุดๆไม่ถ่ายไว้เดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าผมมี ผมถึงบอกตัวนี้แม่งสุดยอด ดูนะครับอันนี้เป็นเหรียญที่แบบสุดยอดนะครับ คนที่เป็นเซียนไม่ว่าจะเป็นร้านราชวัฒน์วัตถุโบราณหรือว่าบุรินแอนทิกนะครับที่ขายอยู่ที่กรุงเทพ รับหมดนะครับรับซื้อนะครับเพราะว่าเหรียญนี่มันแท้นะครับ ดูหูหิ้วมันจะมีตุ้มกลมๆนี่นะโบราณสุดยอดตั้งแต่สมัยร.5โอเคตรงนี้ตรงกลางจะเขียนว่า0007นะครับ07เห็นไหม07แล้วก็ด้านหลังจะเขียนว่ากองกระสาบนะครับ นี่ด้านหลังจะเขียนว่ากองกระสาบขอบคุณครับคุณลุง จับขอบนะจับขอบโอเค
กองกระสาบ
อันนี้ผู้สนับสนุนคุณป้าใจดีนะครับ <laughs> แล้วก็ผมโอเค ตั้งแดน เดี๋ยวรอบหน้านะครับจะให้ลุงเขามาเล่นแบงค์รอ8 2ใบนะครับรัชกาลที่8นี่ดังมาก แล้วก็แบงค์อะไรนะเลขตอง0โอเคขอบคุณครับ